คนไทยมีไอเดีย รักษาได้ง่ายๆด้วยการสะกดจิต โรงพยาบาล บี Care โทร ศูนย์ สอง ห้า สาม สอง สี่ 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 หนึ่ง สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนะคะเข้าสู่รายการคนไทยมีไอเดียค่ะ กับรายการที่จะช่วยเติมต่อความคิดให้กับคนไทย กลายเป็นมหาอำนาจทางความคิดค่ะ
จัดเต็มเลยเบนซ์
ใช่แล้วล่ะค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาเจอเจอกันด้วยฉากที่สดใสมากเลยอาจารย์ขา
อ๋อ
เป็นยังไงบ้างคะ
ดูสบายๆนะครับแล้วก็วงๆเหมือนสะกดจิตด้วย
อืม <laughs> เข้าธีมอาจารย์เลยเนาะ
นะครับ ใช่แล้ว ซิกตี้ซิกตี้
ค่ะ สิบนาฬิกาโดยประมาณนะ เปิด Mango ที วี มารายการสดทุกวันศุกร์นะคะ ก็จะกลับมาเจอเจอกับรายการของเราค่ะ
นอกจากสดทุกวันศุกร์แล้วเนี่ย วันอาทิตย์หกโมงเย็นก็ดูรีรัน
แบบแห้งๆอ่า
วันอาทิตย์แห้งๆนะครับหกโมงเย็นนะครับ
ค่ะ
ที่ Mango ที วี
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ใครที่มี Nation Channel นะครับ ก็วันพฤหัสเที่ยงคืนครึ่ง
อันนี้สำหรับคนนอนดึกหน่อยนะ
ใช่ หรือถ้าไม่มีเคเบิลไม่มีจานเลยก็
ค่ะ อืม
มีอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
mango ที วี ดอท ที วี ก็ดูได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ
อืม ค่ะ เอาล่ะสำหรับเรื่องราวของรายการในวันนี้น่าสนใจอีกแล้ว เริ่มต้นที่ Idea News ของเบนนะคะ จะเป็นการที่นำเสนอไอเดียเกี่ยวกับการที่คนเราเนี่ยบั้นปลายชีวิตแล้วกลายเป็นซุป
เฮ้ยเบนซ์
กลายเป็นซุปแล้วก็กลายเป็นผง กลายเป็นผงแล้วก็มาลดโลกร้อนได้ด้วยนะ
เป็นซุปเลยเหรอเบนซ์ทำไมมันดูเศร้าจัง
อืม นั่นน่ะสิ จะเป็นยังไงติดตามกันได้ในช่วงของ Idea News นะคะ และช่วง
ครับ
Guest Idea ค่ะอาจารย์ขา เห็นสัญลักษณ์แบบนี้ต้องคาราบาวแดงแน่เลยใช่ไหมคะ
เฮ้ย ใช่ครับทำผิด
<laughs> อย่างนี้ต้องตัดออกจากแฟนพันธุ์แท้นะคะเนี่ย
อ่าถ้ามีมืออย่างนี้มานะครับหมายความว่าเราจะมีสุดยอดแฟนพันธุ์แท้มารวมอยู่ในรายการเรา
ตัดคะแนน ค่ะ อืม ค่ะ
วันนี้
วันนี้เป็นเรื่องราวของการเสพรสวรรณศิลป์นะคะ ผ่านแฟนพันธุ์แท้วรรณคดีไทยนั่นเอง
ถูกต้องครับ
ค่ะ
แล้วก็
และสำหรับสัปดาห์ต่อๆไป
มีแฟนพันธุ์แท้จ่อคิวมาอีกเต็มไปหมดเลย
อาทิอาทิ
แฟนพันธุ์แท้สามก๊ก
ว้าว
ใครที่สนใจเรื่องวรรณ
ค่ะ
วรรณกรรมจีนพลาดไม่ได้จริงๆ
อืม
นะครับ แฟนพันธุ์แท้เลโก้
ว้าว อันนี้ชอบเลยตัวต่อ
อ่าแล้วก็แฟนพันธุ์แท้ฟุตบอลโลก
อ่า
น้องเอกอันโด่งดัง
ค่ะ
แล้วก็พี่จอมแฟนพันธุ์แท้เปลือกหอย
อือหือแต่ละคนแต่ละรายชื่อน่าติดตามจริงๆ
ท่านทุกท่านที่เอ่ยชื่อนี่
นะคะ
confirm หมดแล้วนะ
โอเคค่ะติดตามกันให้ได้ใน
ครับ
week ต่อๆไปเนาะและช่วง
ครับ
Ask Idea เช่นเคยนะคะ เปิดสายพูดคุยกับแขกรับเชิญในรายการ
สดๆเลยนะครับ วันนี้ก็สามารถโทรมาพูดคุยกับแฟนพันธุ์แท้ได้แบบตัวเป็นๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ และปิดท้ายกันด้วยช่วงของเด็ดไอเดียวันนี้นะคะ อาจารย์แซมบอกว่ามีของมาปล่อยค่ะ
เป็นอุปกรณ์คือหลายคนถามว่าเอ๊ะทำไม
อืม ค่ะ
คนไข้ที่ My Clinic เนี่ย
อ่า
หายทุกคน
นั่นน่ะสิ
เพราะว่าเรามีเทคนิคในการสะกดจิตเราสะกดจิตทั้งจิตสำนึกและสะกดจิตทั้งจิตใต้สำนึกนะครับวันนี้เราจะเอาอุปกรณ์เครื่องดนตรีที่เราใช้สะกดจิตในคลินิกเนี่ยมาเปิดเผย
ค่ะ มาแบบโอเปร่าเลยใช่ไหมคะอาจารย์ออเคสตราขนาดนั้นไหมคะ
ไม่ขนาดนั้น <laughs> ไม่ขนาดนั้นเล่นทีละคนเล่นทีละคนโอเปร่าต้องเล่นหลายคนนะครับ
อันนี้เยอะไปโอเค ดูเวอร์ไปนิดนึง โอเคค่ะอุปกรณ์ของอาจารย์เนี่ยจะมีอะไรบ้างอย่าพลาดในช่วงของ Idea News นะคะแต่ว่าตอนนี้พร้อมอยู่แล้วพร้อมที่จะกลายเป็นซุปกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปอัปเดตกันเลยกับ Idea News ค่ะ
Idea News
สำหรับ Idea News วันนี้นะคะเป็นไอเดียจากรัฐควีนส์แลนด์ประเทศออสเตรเลียค่ะอาจารย์
อย่าลืมผู้สนับสนุนของเราเบน
สำหรับผู้สนับสนุนช่วงนี้นะคะก็คือ My Clinic ค่ะโรงพยาบาล B Care Medical Center นะคะรักษาโรคด้วยการสะกดจิตขอบคุณมากๆเลยนะคะ <laughs> เอาล่ะไปดูสไลด์แรกกันเลยค่ะน่าสนใจจริงๆนะคะกับเรื่องราวไอเดียแบบนี้การเผาศพลดโลกร้อนค่ะ
ขอบคุณครับเบนครับ โอ้โหเบนเราแต่งตัวเข้าธีมมากเลยวันนี้ขาวดำ
ทำไมคะ ดูจากภาพแล้วไม่ใช่กระสวยอวกาศแต่อย่างใดนะคะ
อืม
แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยค่ะอาจารย์ขาโลกของเรานี่ก็ร้อนมากขึ้นแล้วการเผาศพแบบธรรมดาเนี่ยวัสดุในการทำโลงก็คือไม้ถูกต้องไหมคะ
ใช่ ถูกต้องใช่ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยพอมีไม้แล้วสารที่ฉีดเข้าไปในร่างกายของศพก็คือฟอร์มาลีน
อืม
ซึ่งฟอร์มาลีนเมื่อเผาเสร็จแล้วเนี่ยจะกลายเป็นสารพิษรั่วซึมสู่ดินแล้วเราก็ไปปลูกพืชปลูกผักปลูกผลไม้ที่ดินจากนั้นสารพิษก็จะซึมเข้าสู่อาหารเป็นอันตรายต่อมนุษย์เราอย่างยิ่งเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็เกิดไอเดียนี้ขึ้นมาค่ะ
อืม
สไลด์ต่อไปเลยนะคะแบบเก่ากับแบบใหม่เห็นความแตกต่างไหมคะอาจารย์
อ่าฮะ เดี๋ยวนะแบบเก่าทางซ้ายนี่คือใส่โลงศพและแบบใหม่นี่คือ
ใช่ค่ะเป็นกระดานไม้อัด แบบใหม่นี้จะเป็นเครื่องนะคะซึ่งเครื่องตัวนี้ค่ะเป็น ไอเดียนะคะจาก Aquamation Industry ที่ออสเตรเลียนั่นเองค่ะเครื่องนี้มีชื่อว่า Alkaline Hydrolysis นั่นเองเป็นกระบวนการย่อยสลาย
น้องเบนซ์หมายความว่าไม่ไม่ได้เอาศพใส่โลง
อืม
เอาศพใส่เครื่องเลย
ใช่ค่ะ
โอ้เหมือนห้องดับจิตอย่างนี้เหรอฮะ
ประมาณนั้นแต่ว่าในเครื่องนี้เขาจะมีกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจมากๆเดี๋ยวเบนเล่าให้ฟัง
อ๋อ ครับ
ก็คือว่าปกติเนี่ยเวลาที่คนเราเผาศพจะต้องใช้ความร้อนประมาณแปดร้อยห้าสิบองศาเซลเซียส
อืม ครับ
แล้วก็มีผลวิจัยว่าเอ๊ะการใช้ความร้อนขนาดนี้ทำให้โลกร้อนนะเพราะว่ามีผลวิจัยเกิดขึ้นว่าการเผาศพผู้เสียชีวิตคนหนึ่งเนี่ย
อ๋อ
จะทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจกประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกิโลกรัม
โอ้เยอะนะ
แล้วอาจารย์คิดดูทั้งโลก
โอ้คนก็ล้นโลกด้วยตอนนี้โอ้แปดร้อยกว่าองศาเลยเหรออืม
เผาพร้อมๆกันถูกต้อง จะทำให้โลกของเราร้อนขนาดไหนเพราะฉะนั้นก็เลยเกิดไอเดียแบบนี้แหละขึ้นมาว่าจะทำยังไงดีนะที่โลกของเราจะได้เย็นขึ้น
อ๋อครับ
สำหรับกระบวนการที่เบนบอกเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าเอาศพเข้าไปในเครื่องคล้ายๆกระสวยอวกาศเนี่ยเขาจะสามารถนะคะลด
อืม
เอ่อเขาใช้พลังงานเพียงแค่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ จากเมื่อสักครู่นี้นะ
ครับ
เมื่อกี้หนึ่งร้อยหกสิบกิโลกรัมใช่
น้อยมากน้อยมาก อ่า
หลังจากที่ผ่านกระบวนการเสร็จแล้วค่ะ ผ่านไป สี่ ชั่วโมง ก็จะได้กระดูกแบบนี้ ซึ่งกระดูกจะอ่อนนิ่ม
โอ้
จากนั้นเอามาบดเป็นผง พอผงเสร็จแล้วเนี่ย
กระดูกอ่อนนิ่มด้วย
โลโก้รายการอาจจะบังนิดนึงนะคะ เป็นผงผงขาวๆ
ครับ
จากนั้นก็ให้ญาตินำไปลอยอังคาร
ครับ อนุญาตให้เอาโลโก้รายการออกได้ก่อนครับ โอ้โห
<laughs> เนี่ยค่ะเป็นผงผง
ให้ไปลอยอังคารได้ด้วย
ใช่ค่ะส่วนซุปหรือว่าของเหลวข้นที่ได้จากการสกัดเนี่ย ก็จะไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม เอาไปทำเป็นปุ๋ยทำเป็นอะไรยังไงได้หมดเลย
มีทั้งเป็น ผงผงแห้งๆ และเป็นน้ำๆด้วยเบนซ์
ใช่ค่ะ ดีไหมคะอาจารย์
อ๋อ
มีคลิปวิดีโอสั้นๆให้ดูด้วย
แหมมัน โอ้ครับ
จะเป็นกระบวนการวิธีการนำศพเข้าไปในเตาเผานี่แหละนะคะ
น่ากลัวเหมือนกันนะเบนนะ
ถามว่าน่ากลัวไหม ถ้ามองในแง่ของวิทยาศาสตร์อาจจะดูไม่น่ากลัวสักเท่าไหร่ แต่ถ้ามองในแง่ของเอ่อศาสนาหรือว่า
อืม มันเป็นเรื่องตายๆอ่ะเนาะ
จิตสำนึกอาจจะมองว่า เอ๊ะ
อืม
ทำไมไม่เอาไปทำพิธีกรรมทางศาสนาให้มันดีๆ ถ้าคลิปพร้อมแล้วแจ้งด้วยนะคะ
อืม อ่า
แล้วก็ในส่วนของการฝังปัจจุบันพื้นที่ดินเนี่ยบนบกมันก็น้อยอยู่แล้วนะอาจารย์นะ คนก็ตายเยอะขึ้นนะ
<laughs> ใช่
ไม่มีที่จะฝังกันก็แย่งกันไป แบบนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือก
ครับ
ตอนนี้คลิปพร้อมแล้วนะคะ ไปชมกันเลย
อ๋อนี่หน้าตาเครื่องแบบ โอ้โห
ใช่ค่ะเราก็อธิบายไปนะคะว่ามันเป็นกระบวนการยังไง
โอ้โห
นี่คือศพข้างใน
มีคนนอน ครับ
จากที่มันมีเนื้อเนื้ออยู่เนี่ย
โอ
ก็จะค่อยๆหายไปค่ะ
้ ย
เหลือแต่กระดูกจากแข็งก็จะเป็นนิ่มๆนี่จะมีเทร
อื ม อืม
หรือว่าถาดเนี่ยดึงเข้าดึงออกได้สบายเลย
อืม
ไม่มีมลพิษ ไม่มีกลิ่น ไม่มีเสียงรบกวน
คนไทยเองก็มีการผลิตเครื่องเผาศพนะเบนซ์ว่าอาจารย์แซมเนี่ยเคยได้รับเชิญให้ไปเป็นที่ปรึกษา
ค่ะ อืม
ทำโฆษณาให้กับเครื่องเผา ตอนแรกเรานำเข้าจากต่างประเทศ
ค่ะ อืม
เครื่องนึงราคามากกว่า สองล้านบาท
ค่ะ
ปัจจุบันนี้คนไทยคิดได้เองแล้ว
ว้าวก็ถือเป็นไอเดียที่น่าชื่นชม
นะครับ ใช่ครับ เอส เอ็ม อี และ โอ ท็อป ไทยก็ลองศึกษาเรื่องแบบนี้ดูนะครับ พัฒนาต่อยอดความคิดใหม่ๆแบบนี้แหละครับ
ค่ะ ตอนนี้ขอแอบแจ้งยอดนิดนึง
อืม
สำหรับเครื่องนี้นะมียอดจองประสงค์ตัวเองนี่แหละ ถ้าตายแล้วเนี่ยขอเผาแบบนี้เพื่อที่จะให้ทรัพย์สมบัติไม่ว่าจะเป็นกระดูกเอ่ยเนื้อหนังเอ่ยให้มันคืนสู่ธรรมชาติ
ครับ
สร้างความสมดุลให้กับโลก
คน
ในออสเตรเลีย feedback ดีมากกว่าร้อยคนละ
อื ม นะครับก็เป็นไอเดียหนึ่งที่เบนซ์มานำเสนอ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้ เอส เอ็ม อี โอ ท็อป ไทยพัฒนาต่อยอดได้ด้วยนะครับ
ถูกต้องค่ะ ถ้าดูคลิปนี้แล้วอยากจะเติมต่อความคิดนะคะ เบนฝากเว็บไซต์ไว้นิดนึงแล้วกันเนาะเดี๋ยวขอสไลด์เว็บไซต์ด้วยค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะ
ครับ อ่า
follow ต่อนะคะ เว็บไซต์นี้เลยค่ะ ตามชื่อเลยนะคะ Aquamation Industry นั่นเอง ดับเบิลยู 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 นะคะ Aquamation แล้วก็ Industry เติม S นะคะ แล้วก็ ดอท คอม ค่ะ
เอ
นี่เลย
อน่าจะหาไม่ยากนะครับ อาจจะยาวนิดนึงนะครับ แต่ก็น่าจะ
ค่ะ
search หาได้นะครับ
เพราะว่ามีข้อมูลที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ เอาล่ะทั้งหมดนี้นะคะ
อืม
ก็คือเรื่องราวของ Idea News ที่นำมาฝากกันค่ะอาจารย์
ครับ
ช่วงนี้พักกันครู่หนึ่งดีไหม
ได้
เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ กลับมาชื่นชมอรรถรสสวย ๆ ของวรรณศิลป์นะคะ กับแฟนพันธ์แท้วรรณกรรมไทยค่ะ
ครู่เดียวครับ